เหตุการณ์น้อยครั้งมากที่ดูเหมือนว่า พระเจ้าจะเล่นตลกอะไรกับเราหรือเปล่า หรือมีมวลสารพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ลองมาดู 10 อันดับกัน 10 แอนโทนี ฮอปกินนักแสดงได้เซ็นสัญญาเล่นหนังเรื่อง The Girl from Petrovka ซึ่งเอามาจากนิยายระหว่างที่เขาไปร้านหนังสือเขาก็หาหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สักที ไปหลายร้านแล้วตอนที่เขากำลังนั่งรอบนสถานีรถไฟ เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเจอหนังสือเล่มนี้อยู่บนที่นั่ง ยิ่งไปกว่านั้นเป็นหนังสือที่ถูกขโมยมาจากเพื่อนของเจ้าของนิยายเล่มนี้อีกต่างหาก 9 นอร์แมน คิงส์ลีย์ ไมเลอร์ นักเขียนนิยายชาวอเมริกันกำลังออกแบบตัวละครซึ่งเป็นสายลับชาวรัสเซียชื่อเรื่องบาบารีชอ ต่อมาเมื่อได้ออกแบบตัวละครเสร็จแล้ว เขาก็ให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครหลักของนิยาย พอนิยายเล่มนี้ออกวางแผงทางด้านรูดอล์ฟ อาเบลซึ่งเป็นสายลับได้ถูกจับ ซึ่งเป็นสายลับที่พักอาศัยอยู่ชั้นล่างอพาร์ตเมนต์ที่เขาได้พักอยู่ 8 โจเซฟ แมทเทาส์ เอเนอร์เป็นศิลปินวาดรูปได้พยายามที่จะแขวนคอตัวเองเมื่อตอนอายุ 18 ปี แต่เขาถูกขัดขวางโดยนักบวชคนหนึ่ง พออายุ 22 ปี เขาก็ลงมือทำอีกครั้งแต่เหลือเชื่อที่นักบวชคนเดิมก็ได้พยายามมาขัดขวางให้เขาหยุดการกระทำดังกล่าว ในช่วงที่เขาได้ไปเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้พิพากษาตัดสินให้ประหารชีวิต แต่เหลือเชื่ออีกครั้งที่นักบวชคนเดิมได้ช่วยให้เขารอดชีวิตอีก แต่สุดท้ายเขาก็ฆ่าตัวตายในอายุ 68 ปีแล้วก็นักบวชคนเดิมก็ได้มาพิธีศพของเขาด้วย 7 มีผู้หญิงชาวอเมริกัน2 คนได้เข้าไปที่สำนักงานเพื่อลงทะเบียน แต่ปรากฏทั้งสองคนเจอระบบข้อมูลดูเหมือนจะมีการทำงานบางอย่างผิดพลาด แม้ว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ได้เรื่องก็ถูกเปิดเผยเหมือนทั้งสองคนต่างก็ชื่อปาทริเซียแอนแคมเบล เกิดวันเดือนปีเดียวกันก็คือวันที่ 13 มีนาคมปี 1941 ทั้งสองคนก็มีพ่อชื่อว่าโรเบิร์ตแคมเบลทั้งสองก็ได้แต่งงานในปีเดียวกันคือปี 1959 และสามีก็เป็นทหารเหมือนกันทั้งสองก็มีลูกคนเหมือนกันคืออายุ 21 และ 19 ปีเหมือนกันทั้งสองต่างก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเครื่องสำอางเหมือนกันอีกด้วย 6 ในปี 1937 โจเซฟ พิกล็อกเดินตามถนนอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็มีทารกตกลงมาจากฟากฟ้าบนตึก4 ชั้น ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาได้ช่วยเด็กไว้ได้และก็บาดเจ็บนิดหน่อย1 ปีผ่านไปเด็กทารกคนเดิมก็ตกลงมาบริเวณเดียวกันที่เขาเดินอยู่และเขาก็ช่วยชีวิตเด็กไว้ได้อีกเป็นครั้งที่สองเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญอะไรขนาดนั้น 5. ไมเคิล ดิกเป็นช่างทำธนูที่ลูกสาวของเขาได้สูญหายไปเมื่อ10 ปีก่อนหลังจากที่พยายามค้นหาเธอเท่าไรก็ไม่สำเร็จสักทีเขาจึงช่วยให้สื่อมวลชนตามหาและก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของเขา โชคดีที่ลูกสาวของเขาได้เห็นหน้าพ่อผ่านทางหนังสือพิมพ์ที่เป็นรูปรวมครอบครัวเหมือนกันแต่ที่น่าแปลกก็คือลูกสาวที่หายไปก็อยู่ข้างหลังพ่อของเธอตามภาพที่ได้วงกลมเอาไว้ได้ยังไงนี่สิ4ย้อนกลับไปปี 1858 โรเบิร์ตฟอนลอนนักเล่นโป๊กเกอร์ชาวอังกฤษถูกยิงในขณะที่เล่นโป๊กเกอร์อยู่คนที่ยิงก็อ้างว่าเขาโกงไพ่ที่วางเดิมพันเอาไว้600 ดอลลาร์เก้าอี้โป๊กเกอร์ตัวนั้นก็ว่างเปล่า แล้วก็ชายแปลกหน้าคนหนึ่งได้เข้ามาเล่นไพ่และนั่งเก้าอี้ว่างเปล่าตัวนั้นและก็น่าตกใจที่ว่าเขาสามารถโกยเงินได้มากถึง 2,200 ดอลลาร์ภายในครั้งเดียวจนตำรวจต้องค้นหาสาเหตุว่าเขาคนนี้ได้โกง เล่นตุกติกอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็บอกว่าฟอนลอนเป็นพ่อของเขาเองที่เขาไม่ได้เจอหน้ากันมา7 ปีแล้ว 3. ในปี 1893 เฮนรี่ซีแกลนเป็นสามัญชนธรรมดาได้ทิ้งแฟนตัวเองไป เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะยังไม่แปลกอะไรที่แฟนของเธอได้ฆ่าตัวตายซึ่งทำให้พี่ชายของเธอโกรธมากจนต้องไปสั่งสอนด้วยการลั่นกระสุนใส่โดยการแอบลอบยิงซีแกลนหลังจากที่คิดว่าซีแกลนได้ตายแล้วเขาก็เดินจากไป แต่เดชะบุญที่กระสุนดันไปเฉี่ยวหน้าเขาจนติดต้นไม้ทำให้ทางซีแกลนตัดสินใจที่จะตัดต้นไม้ที่มีกระสุนติดอยู่นั้นทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน แต่ต่อมาเขาก็ตัดสินใจที่จะใช้ระเบิดทำลายซะเลยดีกว่า 2 ในปี 1899 ชาลส์ ฟรานซิส โคยแลนนักแสดงชาวแคนาดาได้มาถึงที่กาเวสตันในประเทศอเมริกาเพื่อที่จะเล่นหนังเรื่อง Amid the Trip ซึ่งตอนนั้นสุขภาพของเขาก็ไม่สู้ดีนักและในที่สุดเขาก็เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจ แต่ที่น่าแปลกก็คือเมื่อได้ทำพิธีศพของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วกาเวสตันได้เจอพายุขนาดใหญ่จู่โจมทำลายล้างและได้พัดเอาโลงศพของเขาลอยไป จนในปี 1908 ชาวประมงคนหนึ่งก็ได้พบโลงศพของเขาอยู่ที่บ้านเกิดของเขาพอดี ต่อมาก็ได้ทำพิธีศพที่บ้านเกิดของเขาจะเป็นไปได้ยังไงที่พายุพัดศพลงมาถึงบ้านเกิดของเขาที่อยู่ห่างไกล 3,500 กิโลได้ 1. ในปี 1975 ชายคนหนึ่งได้ขับจักรยานประสานเข้ากับรถแท็กซี่จนเสียชีวิตหลังจาก1 ปีผ่านไปน้องของเขาซึ่งเป็นเหยื่อคนเดียวกันก็ดันประสานเข้ากับรถแท็กซี่คันเดียวกันอีกและก็เสียชีวิตเหมือนกัน ที่น่าแปลกก็คือคนขับก็คนเดียวกับที่ได้ประสานกับคนก่อนหน้านี้ด้วยและที่น่าตกตะลึงที่สุดก็คือผู้โดยสารที่อยู่ในรถก็คนเดียวกันกับเหตุการณ์ประสานกันอีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะกับ10 อันดับที่เราหามาให้ชม ถ้าชอบก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ